โอเคครับ สวัสดีครับเอ่ออาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้กับผมนาย Wachiravit Kimseng รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ วันนี้จะมาทำการอภิปรายผล LAB ที่ หก ครับ การเชื่อมต่อแบบ ไอ สอง ซี ภาควันบอกก็ตัวอย่าง format รายงานนะก็บันทึกผลการทดลองที่ข้อที่ หก นะครับ ก็อันนี้ก็จะเห็นดังรูปว่านี่คือผล ครับก็จากการบันทึกผลการทดลองพบว่าเมื่อทำการกดปุ่มตั้งเวลาที่เรากำหนดดังรูปก็จะมีบอกเวลาปัจจุบันใน Serial Monitor และบนจอ แอล อี ดี ครับดังรูปครับนี่คือ Serial Monitor และนี่คือจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี ว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่และก็จะนับต่อไปเรื่อยๆ ตามช่องของ time time เอ่อปกติเอานี้คือเวลาปัจจุบันครับนะครับบนส่วนที่เราตั้งมันก็จะปรากฏตาม alarm ครับอันนี้จากที่เห็นก็คือบ่ายโมงครับ ก็ผมจะมีวิดีโอให้ชมครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับเมื่อกดครับในกรณีนี้ก็คือเอ่อให้ตั้งปลุกเวลาเที่ยงคืนไปก็ผมกดปุ่มหกก็คือเป็นการตั้งเวลาชั่วโมงและกดอีกทีคือตั้งนาที ส่วนกดดอกจันคือเพื่อ confirm แล้วก็กด B เพื่อยกเลิกครับก็จบการไปเทียบแล้วกับวิดีโอ ส่วนต่อมานะครับก็คือ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ จะเป็นการวิเคราะห์ผลการทดลองครับ ซึ่งวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับก็เป็นดังนี้ก็คือ จากการวิเคราะห์ผลการทดลองครับพบว่าได้นำได้มีการนำ library ต่างๆ มาใช้เช่น อาร์ ที Chip ก็คือเป็นการตั้งเวลาปัจจุบัน และโทนสามสองก็คือระดับเสียงในการปลุก ส่วน Liquid Crystal ก็คือตัวควบคุม แอล ซี ดี Keypad ไอ สอง ซี ก็คือตั้งเวลาของเราเอง แล้วก็ Buzzer คือตั้งเสียงในการปลุกครับ หลังจากนั้นให้เรากำหนดค่าตำแหน่งของปุ่มกดต่างๆ และสร้างเป็น for loop ดังรูปครับ นี่คือรูปแรก นี่สร้าง for loop for loop นี้ก็คือเพื่อค้นหา address ครับ ให้กำหนด แอล ซี ดี แปด ให้เป็นตัวอักษรบน แอล ซี ดี รวมไปถึงการตั้งค่า if ให้ตั้งค่าบน Serial Monitor เมื่อหาตำแหน่งเจอกับไม่เจอให้แสดงค่าดังรูป ก็คือจะเป็นดังโค้ดในอันที่สองอันนี้ครับเมื่อหาเจอ หาไม่เจอต่อมานะครับ ก็หลังจากตั้งค่ากรณี หลังจากนั้นก็ให้ตั้งค่ากรณีของชั่วโมงและนาทีโดยการกดปุ่ม หก ครั้งแรกให้ปรับค่าเป็นชั่วโมง ครั้งที่สองปรับค่าเป็นนาที หลังจากนั้นให้กดปุ่มดอกจันเพื่อยอมรับ และกด B เพื่อยกเลิกครับ ครับก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณครับ